ทอนุโมทนา อันนี้คุณสุวรรณชบาแก้ว 2,410 บาทอนุโมทนา อันนี้นายธงชัยสารศรีนางแตงกวากนกแก้วและคณะ 3,540 บาทอนุโมทนา นางสาวดวงเดือนจำปาพร้อมครอบครัว และผู้ไม่ได้เอ่ยนามอีก 1,200 บาทอนุโมทนา อันนี้คุณกองเพชรมณีวันเจือจันทร์และคณะหนึ่งกองอนุโมทนา คุณทองเย็นเงางามหนึ่งกองอนุโมทนา อันนี้ นายไรรวยจิตประเสริฐและครอบครัว 1,900 บาทอนุโมทนา อันนี้ข้าพเจ้านายบุญศึกษาพรหมมาศ ปากช่อง669 บาทอนุโมทนา เธอขุมทรัพย์ประเสริฐและคณะอนุโมทนา คุณนิตินาถสุข นิติพัฒน์อุดมและครอบครัวและดร.พิทยาเพชรมาศชาวบ้านนันทุลีตำบลนอกเมือง 2,000 บาทอนุโมทนา นายอัธนพประเสริฐยิ่งหนึ่งกองอนุโมทนา อันนี้ข้าวเปลือกหนึ่งถุงนางจันทนาสาคร200 บาทอนุโมทนา นายทองนางจันทนาแก้วและครอบครัวข้าวเปลือกหนึ่งกระสอบ เงินอีก 2,157 บาทอนุโมทนา นางกรุณีกำลังฐานหนึ่งกองอนุโมทนา นายสุบินนางรัตยาแสงมีหนึ่งกองอนุโมทนา อันนี้ นายณรงค์ศักดิ์จิตประเสริฐวงศ์และครอบครัว 1,500 บาทอนุโมทนา อันนี้บ้านตรงไปหมู่บ้านสำโรงบ้านตรงไป 7,770 บาทอนุโมทนา อันนี้นายวิรัตนางสุพรรณและญาติญาตินางเงิน 1,065 บาทอนุโมทนา เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆจะได้อ่านทุกคน นางประไม ฤทธิรงค์และญาติธรรมเทศบาล เมืองปากอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาอนุโมทนา อันนี้นายทศพรนางถนอมพรอารามเรืองและเด็กและพ่อแม่พี่น้อง 3,063 บาทอนุโมทนา สายชลบุรีบ้านบึงโดยนายวิชาญสาธร และหมู่คณะ 13,009 บาทอนุโมทนา บ้านทุ่ง